จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเมืองเซาท์ปาร์คเกิดเชื้อซอมบี้ระบาดขึ้นมาเหมือนกับในหนัง จนคนทั้งเมืองลุกขึ้นมาไล่กินสมองกัน งานนี้ชาวแก๊งจะปกป้องคืนวันล่าลูกอม ในวันฮาโลวีนได้หรือเปล่า เหตุการณ์จะจบลงยังไง ไปหาคำตอบกันได้ในสรุป South Park ซีซั่นที่ 1 EP ที่ 7 ครับ
Come on down South Park and meet some friends of mine.
ตอนนี้ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการการ์ตูนกันนะครับ และก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ใครยังไม่เคยกดติดตาม ก็ฝากติดตามให้กันด้วยนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว ไปลุยพร้อมกันเลยครับ เริ่มต้นเรื่องราว EP ที่ 7 มาเนี่ย ถ้าดูจาก intro ที่เปลี่ยนไป เราจะรู้ทันทีเลยว่าช่วงนี้เป็นช่วงวันฮาโลวีนหรือคืนวันปล่อยผีนั่นเองทว่ามันก็ควรจะเป็นคืนวันปาร์ตี้ที่ปกติใช่ไหม แต่กลับมีเหตุการณ์บางอย่างที่จะทำให้คืนปล่อยผี สยองขวัญมากกว่าเดิม ณ อวกาศที่ MIR Station ก่อนคืนวันฮาโลวีน 1 วัน นักบินอวกาศชาวรัสเซีย 2 คนกำลังฉลองวันฮาโลวีนล่วงหน้า โดยการแกล้งหลอกผีกัน แต่โชคร้ายดันมาเยือน เมื่ออยู่ๆยานอวกาศก็ขัดข้อง แล้วร่วงตกลงมาข้างล่าง ระเบิดซะอย่างนั้น ซึ่งเป็นพิกัดที่เคนนี่ยืนอยู่แบบเป๊ะๆ เรียกว่าตุยตั้งแต่ต้น EP เลยก็ว่าได้ ให้ตายเถอะ แก เคนนี่ ไอ้เลวเอ้ย พูดไม่ทันขาดคำ เจ้าหน้าที่พยาบาลก็มารับร่างเคนนี่ไปที่ห้องดับจิตทันที ไวกว่าจรวดซะอีก ซึ่งทั้ง3คนนั้นก็ดูเหมือนจะไม่อะไรกับเหตุการณ์นี้เลยสักนิด แถมยังขิงกันอีกด้วยว่า รอดูเถอะชุดฮาโลวีนของพวกเขาแต่ละคนเนี่ยจะเจ๋งกว่าใครๆเลย แล้วก็แยกกันกลับบ้านไป ภาพตามมาที่ห้องดับจิตของเมืองเซาท์ปาร์ค เราจะเห็นหมอท่าทางเถื่อนๆ2คนมาทำอะไรบางอย่างกับร่างของเคนนี่ ซึ่งมีสายระโยงระยางเต็มไปหมด สายหนึ่งถ่ายเลือดออก อีกสายคือเติมเชื้อเหล้าเข้าไปดองภายใน แต่กลับเกิดอุบัติเหตุขึ้นเมื่อขวดซอสที่หมอคนหนึ่งไว้เหยาะแซนด์วิชเนี่ยดันหกลงไปในถังเหล้าจนเกิดการปนเปื้อนทำให้เคนนี่ฟื้นขึ้นมาในสภาพคล้ายกับซอมบี้และไล่กัดหมอ2คนไปคนละทีก่อนจะเดินจากมา ในขณะที่เช้าวันปล่อยผีก็เริ่มขึ้นพอดี เราจะเห็นไคแต่งตัวเป็นชิวบักก้า สแตนแต่งเป็นแร็กเจดี้แอนดี้เพราะนัดกับเวนดี้เอาไว้ แต่กับเจ้าอ้วนเอริกเนี่ยมันดันไม่รู้กาลเทศะแต่งเป็นอดอล์ฟ Hitler ซะอย่างนั้น ซึ่งต่างคนต่างก็มั่นใจแหละว่าตัวเองจะชนะงานประกวด costume แน่ๆ และขณะนั้นเองเคนนี่ในสภาพเละเทะก็เดินมาพอดีคายก็ถามเคนนี่ว่านี่นายไม่แต่งชุดแฟนซีมาเหรอ เจ้านั่นก็เงียบ พูดอะไรก็เงียบ อ๋อ แต่ไม่เป็นไร ฉันน่ะเข้าใจนะว่าบ้านนายอ่ะฐานะไม่ค่อยดี แล้วเอริกมันก็ขยี้อยู่แบบนั้นแหละ ภาพตัดมาที่คลินิก หมอ2คนที่ถูกเคนนี่กัดมาตรวจเช็คอาการผิดปกติ ซึ่งทำให้หมอที่คลินิกนั้นตกใจมากๆ เพราะทั้งคู่มีความดันแค่ 15 ไม่มีระดับออกซิเจน ดวงตาข้นหนืด แถมหัวใจไม่เต้นอีกต่างหาก ซึ่งหมอกลัวว่าคุณสองคนน่ะจะมีอาการ pink eye เนี่ยสิ ซึ่งมันเลวร้ายมากๆเลยนะ เพราะคนที่มีอาการเนี้ยมันจะบ้าคลั่ง และจ้องแต่จะกินสมองคน เอาเลยสิครับ นี่มันซอมบี้ชัดๆ ในขณะที่ชาวแก๊งก็มาถึงที่โรงเรียนพอดี แต่ใครก็ต้องอึ้งเมื่อพบกับเรื่องสุดช็อก เพราะทุกคนนั้นแต่งตัวเป็นชิวบักก้ากันหมดเลย ที่หนักที่สุดก็มิสเตอร์กาลิสันนี่แหละที่แต่งเป็นมาริลินมอนโรซะอย่างนั้น เฮ้ย เพลีย แถมยังไม่พอนะครับ เวนดี้ที่นัดสแตนให้แต่งชุดเป็นแรกเจดี้แอนดี้สุดเหยเนี่ยกลับไม่เป็นนัดอีก ใส่ชุดชิวบักก้าเหมือนกับคนอื่นซะอย่างนั้น สแตนมันก็เลยตรอมใจเอาหัวโขกโต๊ะประชดซะเลยเพราะโดนผู้หญิงเท ซึ่งระหว่างที่เด็กๆเรียนกันอยู่เนี่ย พวกเขากลับไม่รู้เลยว่าภายในเมืองเซาท์ปาร์คตอนนี้กำลังจะเกิดหายนะ เมื่อหมอสองคนที่มีอาการ pink eye ไล่กัดคนอื่นแพร่เชื้อไปทั่ว จนหลายคนเริ่มกลายร่างเป็นซอมบี้กันหมดแล้ว ภาพตัดกลับมาในช่วงพักกลางวัน เจ้าเอริกมันก็ยังแย่งเคนนี่กินพุดดิ้งเหมือนกับทุกครั้ง เรื่องมันก็ดูจะปกติแหละ แต่ความซวยกำลังจะมาเยือน เพราะชุด Hitler ของเอริกทำให้ผู้ใหญ่ไม่สบายใจมากๆ จนถูกเรียกไปปรับทัศนคติ ในขณะที่เคนนี่ก็เริ่มออกอาการ และไปกัดเด็กคนหนึ่งจนติดเชื้อ เอริกนั่งดูวิดีโอปรับทัศนคติว่า Hitler นั้นมันชั่วช้าขนาดไหน แต่มันกลับคลั่ง Hitler มากกว่าเดิมซะงั้น และจินตนาการว่าถ้าตัวเองอยู่ในสถานะนั้นน่ะมันจะเป็นยังไง เรียกว่าไปกันใหญ่แบบกูไม่กลับแล้วล่ะ ครูสาวที่เห็นว่ามันเกินเยียวยาแล้ว ก็เลยตัดชุดผีญี่ปุ่นกึ่งกึ่งลัทธิคลุมตัวให้มันซะเลย จบจบไป ในขณะที่นอกโรงเรียน กลุ่ม Pink Eye ก็เริ่มระบาดไปค่อนเมืองแล้วเรียบร้อย แต่ดูเหมือนพวกนี้จะไม่รู้เรื่องอะไรข้างนอกเลยนะ และยังจัดงานประกาศรางวัล costume ดีเด่นอยู่ ซึ่งอันดับ 2 เป็นของเคนนี่ที่แต่งตัวเป็นผีเดินได้เหมือนจริงมากๆ มันก็ต้องเหมือนสิ เพราะมันคือของจริงไง และรางวัลที่ 1 ที่ทุกคนรอคอย กลับตกเป็นของเวนดี้ที่แต่งชุดชิวาก้าซะอย่างนั้นทำเอาใครที่แต่งชุดเป็นศูนย์กลางจักรวาลสุดอลังเนี่ยถึงกับหัวร้อนเลยทีเดียว นี่จานเอาเกณฑ์อะไรมาตัดสินวะเนี่ย ใครๆมันก็ใส่ชุดชิวาก้าทั้งนั้นเนี่ยแต่ทำไมเวนดี้ถึงได้ล่ะเนี่ย ซึ่งขณะที่เวนดี้ได้รางวัล costume ยอดเยี่ยม แต่สแตนกลับได้รางวัลชุดที่ห่วยแตกที่สุดซะงั้น เลยทำให้เขาโกรธเวนดี้มากๆ ที่นัดไม่เป็นนัด ไหนว่าเราจะใส่ชุดคู่กันไง แถมยังทำให้เขาเป็นตัวตลกต่อหน้าคนอื่นอีก ซึ่งในตอนนั้นเองเด็กที่เคนนี่กัดก็กลายร่างเป็น Pink Eye ไล่กัดคนอื่นไปทั่วแล้ว ภาพตัดมาที่เชฟที่เดินกลับมาบ้าน เขาก็ต้องตกใจที่เห็นเพื่อนบ้านกลายเป็นคนบ้าคลั่งอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ กระทั่งข่าวในทีวีได้รายงานถึงเรื่อง Pink Eye เขาจึงรู้ทันทีว่ามีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลแล้วล่ะ เขาก็เลยจะทำอะไรสักอย่าง ตกกลางคืนวันฮาโลวีน แก๊งเด็กๆที่ใส่ชุดแฟนซี เตรียมตัวออกไปเล่น trick or treat ตามหาลูกอมตามบ้านกินกันเนี่ย ซึ่งสแตนนั้นก็พร้อมมากๆ เตรียมที่ช็อตไฟฟ้าไว้เลย แต่ไม่ใช่เพื่อป้องกันตัวนะ แต่ใช้ช็อตคนที่ให้กราโนล่าแทนขนมซะมากกว่า และในตอนนั้นเองเคนนี่ก็เดินมาพอดี แต่เอริกได้กลิ่นเหม็นเน่าจากตัวเคนนี่ก็เลยด่าไปซะยับว่านายแต่งชุดบ้าอะไรของนายวะเนี่ย จะสมจริงเกินไปแล้วมั้ง แถมยังมีกลิ่นอีกด้วย แต่ช่างเถอะ ฉันไม่ได้แคร์อะไรนายเท่าไหร่หรอกนะ เราไปขอขนมกันเถอะ ซึ่งเวนดี้ก็เดินมาขอโทษสแตนพอดี แต่เจ้าตัวไม่สนใจ แถมยังไล่เวนดี้ไปด้วยซ้ำแม่ พอรูปหล่อสแตน หล่อเลือกได้จริงๆนะ แล้วภาพก็ตัดมาที่เชฟที่วิตกมากๆครับ เขาเดินมาหาหมอที่คลินิกเพื่อถามอาการของคนเป็น pink eye ซึ่งเขาก็พอรู้อยู่บ้างว่าพวกเนี้ยหัวใจมันจะหยุดเต้น แถมไม่มีความรู้สึก ก็เลยเดินไปดึงแขนคนไข้ของคุณหมอจนหลุด เพื่อพิสูจน์ให้ดูว่าพวกนั้นไม่มีความรู้สึก แต่คนไข้รายนั้นมันไม่ได้เป็น pink eye เว้ย เขาแค่มาตรวจสุขภาพเฉยๆ อ้าว ไอ้เอ้ย สาระสำคัญมันอยู่ที่ใครเป็นคนมาตรวจอาการนี้เป็นคนแรกต่างหากล่ะ หมอก็บอกว่าสองคนนั้นน่ะเป็นเจ้าหน้าที่จากห้องดับจิต แต่ยังไม่ทันได้ความอะไรมาก พวก pink eye ก็บุกมาที่นี่ซะก่อน จนเชฟต้องโดดหน้าต่างหนีออกไป ทิ้งให้หมอโดนรับประทานซะอย่างนั้น ซึ่งเชฟเองก็รีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากนายกเมืองเซาท์ปาร์ค แต่ก็ไม่ได้อะไรเหมือนเดิม ในขณะที่เด็กๆที่เดินขอลูกอมตามบ้านก็ต้องมากล่อยลง เพราะเคนนี่เดี๋ยวแขนหลุดบ้าง เดี๋ยวไล่กัดคนอื่นบ้าง ก็เลยจำเป็นต้องทิ้งเคนนี่ไว้คนเดียว ไม่งั้นคืนนี้อดได้ลูกอมกันแน่ๆ ซึ่งทั้งสามมันก็เดินผ่านเหตุการณ์ชุลมุนแบบไม่สนสี่สนแปดใดๆนะครับ กระทั่งมาถึงบ้านของเชฟ เชฟอธิบายว่าตอนนี้เมืองเซาปาร์คกำลังแย่เลย เรากำลังมีพวกซอมบี้ระบาด อย่าเข้าใกล้พวกมันเด็ดขาดนะ แต่เด็กๆก็ดูเหมือนจะไม่แคร์นะ มันสนใจแค่ว่าถ้าชาวเมืองเป็น pink eye กันหมดอะแล้วใครจะให้ลูกอมพวกเขาในคืนวันฮาโลวีนกันล่ะ ใช่ครับ เด็กน้อยมันก็คือเด็กน้อยอะนะ เชฟคุณต้องช่วยเรานะ ซึ่งเชฟเองก็เตรียมพร้อมจะจบเรื่องนี้อยู่แล้ว ด้วยการเตรียมอาวุธครบมือไปบุกที่ห้องดับจิต เตรียมหา2คนที่ติดเชื้อกลุ่มแรก จนได้ไปเจอต้นตอ ซึ่งก็คือขวดซอสนั่นที่มีคำเตือนว่าห้ามใช้ผสมกับเหล้าเด็ดขาด แต่ยังไม่ทันจะได้ขยับอะไร พวก pink eye ก็มาขัดขวางไว้อีกครั้งทำให้เชฟติดเชื้อซอมบี้ไปด้วย งานเนี้ยภารกิจปกป้องลูกอมของทั้ง3จึงเริ่มต้นขึ้น โดยมีคายโทรหา call center ของซอสนั่นเพื่อหาทางแก้พิษ ส่วนสแตนกับเอริกจะรับหน้าที่ถ่วงเวลาให้โดยการใช้เลื่อยยนต์ผ่าพวกนั้นจนเละ จะไม่มีใครพลาดคืนวันฮาโลวีนของพวกเราไปได้หรอกเว้ย แต่พูดไม่ทันขาดคำเวนดี้ในร่างซอมบี้ก็เดินมาทำให้สแตนมือไม้อ่อน แต่โชคยังดีที่คายได้รู้วิธีแก้ปัญหาจาก call center พอดีว่าถ้าเราจัดการซอมบี้ตัวดั้งเดิมตัวแรกได้นะ เชื้อในซอมบี้ตัวอื่นก็จะคลายลง คายจึงถือบางอ้อทันที เฮ้ย ซอมบี้ดั้งเดิมมันคือไอเคนนี่นี่หว่า เพราะหมอนั่นน่ะเป็นคนเดียวที่ไม่ได้กลายร่างจนตัวเขียวแบบคนอื่น แต่อยู่ในสภาพ Walking Dead คายก็เลยตัดสินใจเดินไปผ่าเคนนี่ไป2ท่อนทันที ให้ตายเถอะ ฉัน เคนนี่ไอ้เลวเอ้ย นี่เองกำลังด่าตัวเองอยู่นะเนี่ยและในที่สุดเมื่อซอมบี้ดั้งเดิมถูกจัดการทุกคนก็กลับมาอยู่ในสภาพปกติรวมถึงเวนดี้กับเชฟด้วยเหตุการณ์นี้สอนให้สแตนรู้ว่าเขายังชอบเวนดี้อยู่เสมอและไม่อยากจะเสียเธอไปจริงๆจนทั้งคู่กลับมาคืนดีกันและทุกคนก็พากันไปขอลูกอมกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนภาพจะตัดไปที่เช้าอีกวันหลังผ่านคืนสุดวิปโยคไปได้ทั้งสามมายืนต่อหน้าหลุมของเคนนี่โถไปน่าเลยเคนนี่นายยังอายุน้อยอยู่เลยนะใครบอกแต่ นายอ่ะเป็นคนผ่าเขาขาดสองท่อนเลยนะสแตนแย้งก่อนเราจะได้ยินเสียงร้องฟูมฟายสุด fake ของเอริกแล้วทั้งสามก็เดินกลับบ้านเอริกไปเพื่อไปกินขนมต่อทันที นี่พวกเอง move on ไวกันจังเนอะก่อนที่ตอนนี้จะจบลงด้วยภาพที่ซูมเข้าไปในหลุมของเคนนี่และเจ้าตัวก็ฟื้นขึ้นมาจริงๆลุกขึ้นมาจากหลุมด้วยความโกรธแค้นเหมือนในหนังผีเลยแต่ด้วยความที่เป็นคนดวงซวยนะรูปปั้นกลับหล่นลงมาทับซะงั้นแต่ยังไม่พอนะครับเครื่องบินยังตกมาปักใส่หลุมเขาอีกปิดฉาก EP นี้ด้วยความซวยของเคนนี่แบบนี้นี่แหละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนนี้โคตรกาวเลยใช่ไหมล่ะครับไม่คิดว่าจะหยิบเรื่องซอมบี้มาเล่นนะเนี่ยแถมทำออกมาซะน่ากลัวด้วยฉลองวันฮาโลวีนกันสักหน่อยว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและก็เหมือนเดิมนะตอนนี้ช่องของเรามีเพจ Facebook แล้วนะครับฝากกดติดตามกันด้วยและถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ